ไม่เคยเห็นคนไทยนะครับหรือผู้หญิงคนไทยเลยที่ใส่ผ้าถุงออกมาเดินตลาดนัดหรือว่าออกมาจากบ้านเรือไปเดินตามห้างนะครับเพราะว่า ไม่เคยเห็นมีอะไรแบบนี้เลยนะครับคนครับเพราะมันไม่ได้เหมือนอย่างทางบ้านของน้องบ่าวนะครับว่าเป็นผู้หญิงแม่บ้านแม่เรือนแต่เขาใส่ผ้าถุงนะครับแต่ว่าเขาจะใส่เป็นแบบใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับแต่คนไทยนี่น้องบ่าวนี่เคยเห็นแต่ผู้หญิงคนไทยเขาจะใส่เป็นกางเกงนะครับลองลุกขึ้นดูสิ ใส่กางเกงหน่อย
โอ้ย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวลาวเหนืออินดี้กันอีกแล้วนะครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับวันนี้น้องบ่าวนะครับจะมาถามเมืองสาวไทยหรือว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับ ว่าเป็นหยังคือไม่ใส่ผ้าถุงออกจากบ้านนะครับทุกคนครับ ผมก็ยังเอกแปลกใจเหมือนกันว่าคือไม่เหมือนอย่างคนลาวเลยนะครับว่าหรือเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือว่าเป็นเล็กน้อยนะครับคือว่าน้องบ่าวเลยมาอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยเห็นคนไทยนะครับหรือผู้หญิงคนไทยเลยที่ใส่ผ้าถุงออกมาเดินตลาดนัดหรือว่าออกมาจากบ้านเรือไปเดินตามห้างนะครับเพราะว่า ไม่เคยเห็นมีอะไรแบบนี้เลยนะครับคนครับเพราะมันไม่ได้เหมือนอย่างทางบ้านของน้องบ่าวนะครับว่าเป็นผู้หญิงแม่บ้านแม่เรือนแต่เขาใส่ผ้าถุงนะครับหรือว่า ผ้าถุงนั่นน่ะคนทางบ้านของน้องบ่าวเขาจะทำขึ้นเองนะครับ แต่ว่าเขาจะใส่เป็นแบบใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับแต่คนไทยนี่น้องบ่าวนี่เคยเห็นแต่ผู้หญิงคนไทยเขาจะใส่เป็นกางเกงนะครับลองลุกขึ้นดูสิชิ ใส่กางเกงหน่อย
โอ้ย
นี่
กางเกงนี่ไง
ครับผมแต่ว่าจะเห็นแต่คนไทยเขาจะใส่เป็นกางเกงกันส่วนใหญ่นะครับใหญ่เลยเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือแบบร้อยทั้งร้อยเลยนะครับแต่น้องบ่าวเคยแบบไปเที่ยวอยุธยานะครับก็เห็นเขาใส่เป็น อ่าชุดไทยอยู่นะครับเพราะว่าขนาดเรามาอยู่เมืองไทยนะครับอยากเห็นชุดไทยนะครับแล้วก็ไม่ได้เห็นแบบง่ายๆนะครับนี่คือแบบอยากถามคนไทยทั้งประเทศนะครับอยากถามจากใจแล้วก็มาถามชาวไทยคนนี้มาเพิ่มเติมนะครับว่าเขามีความรู้หรือว่าเยอะมากสักแค่ไหนนะครับว่าเออเขาก็เติบโตอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับหรือเป็นคนไทยนะครับ อ่าเป็นหยังคือ สาวไทยหรือว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับเป็นหยังเขาคือไม่ใส่ชุดไทยครับออกจากบ้าน
น่าจะเป็นแบบสังคมสมัยใหม่ หรือเปล่า
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าเห็นถ้าจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อแบบว่ามีงาน
ครับ อ๋อมีงานเลย
เป็นงาน งานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะ
อ๋อ อ๋อครับผม
ใส่ชุดแบบเรียบร้อยกันไป
อ๋อก็เลยกลายเป็นว่าผู้หญิงเลือกเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือว่าเป็นผู้หญิงวัยรุ่นครับว่า มีงานสมมุติว่ามีงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าเป็นงานงานแต่งหรือว่าเป็นงาน อีหยังก็แล้วแต่นะครับ
งานงานมงคลงานอะไรอย่างเงี้ยงานงานที่แบบ
ครับผมอืม ครับ
เออ
แล้วก็เขาจะเน้นใส่ชุดไทยกันให้มันดูเรียบร้อยให้ดูสุภาพให้มันดูหรูแล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นคือว่าใช้ชุดไทยออกไป
ใช่ ใช่
ข้างนอกไปงาน
ไปงาน
อ๋อ
อย่างอย่างถ้าสมมุติว่า
นี่คือ
ถ้าเราเราอยู่แบบเนี้ยแล้วเราเห็นเห็นกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มนั้นเขาเดินมาใส่ชุดไทยเราจะรู้แหละเฮ้ยบ้านนู้นมีอะไรบ้านนี้น่าจะมีงานแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับผมบางครั้งก็งานใหม่เอ้ยงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานบวชอะไรแบบนี้กันใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นเอกลักษณ์ว่า
อ๋อ
อ๋อแบบเออ เขาใส่ชุดไปงานเออใช่
ฮีตคองประเพณีของคนไทย อ๋อก็จะรู้สึกว่า อย่างคนไทยเรียกง่ายๆก็คือเขาแยกกันเลย เขาใส่ชุดไทยก็คือเอาไว้ไปใส่งานอย่างเดียว อ๋อแล้วคือกางเกงนี้ก็คือใช้ชีวิตประจำวันของคนไทยเลย ก็คือใช้กางเกงนี้ อ๋อนี่ครับ
ก็ใส่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดา
ครับสิ่งที่คนลาวนะครับอย่างผมเป็นผู้ชายนะแต่ว่าผมมาอยู่ประเทศไทยนานแล้วนะครับแล้วก็ เคยทำงานอยู่ที่ตลาดนัดนะครับแล้วก็ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไทยนะครับหรือว่าเป็นผู้สาวหรือว่าเป็นวัยรุ่นนะครับหรือว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับ เขาใส่ชุดไทยออกมาเดินตลาดนัดนะครับหรือว่าไปเดินห้างนะไม่เห็นมีเลย
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงไม่ออกไม่ใส่
ใช่
เสื้อผ้าถุงออกมาเดินปกติใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่ได้แต่งเต็มยศหรอกแต่แค่ว่าใส่เสื้อยืดธรรมดาแต่ว่าให้ใส่ผ้าถุงอ่ะแต่ว่าไม่มีอย่างคนลาวนะคนลาวนี้หรือว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือว่าเป็นเล็กน้อยก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ทางบ้านของน้องบ่าวตอนนี้นะครับคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือคนลาวเขาจะใส่เป็นผ้าถุงกันคือแบบ ใส่นุ่งใช้ชีวิตประจำวันของแม่บ้านแม่เรือนหรือว่าเล็กน้อยกันนะครับ มันเป็นแบบนี้ใช่เขาว่าน้องบ่าวอ่ะแบบ เคยเห็นแต่ เล็กนักเล็กนักเรียนผู้หญิงนะครับเขาใส่ชุดกระโปรงก็คือเป็นชุดกระโปรงของ
โรงเรียน
โรงเรียนเลย
ใช่
อ๋อแต่เขาว่าเป็นชุดไทยหรือว่าเป็นชิ้นผ้าไหมแบบนี้อ่ะ อ่ามันน่าจะเป็นของโรงงานใช่ไหม ที่โรงงานเขาทำขึ้นมาใช่ไหม
ใช่จะเป็นโรงงานทอผ้า
อ่าเป็นโรงงานพอทอผ้าเลย
เขาทำ เหมือนที่เขาทำขายกันน่ะทำขายแล้วก็แบบเออซื้อเอาไว้ใส่ไปงาน
ครับ อืม ครับ อ่าคันว่าที่บ้านของน้องบ่าวครับว่าเป็นชุดฝาท่อแบบนี้นะ เอ่อมาจากโรงงานแบบเนี้ยครับเป็นชุดแบบของของเรานะ
ของเราเขาทำ
ผ้าถุงอ่ะแต่ว่ามันจะถูกกว่าของของงานมืองานมือจะแพงมาก แพงแบบสามสี่เท่าเลย แต่ก็แล้วแต่ลายนะเขาลายแบบมันมันไม่ค่อยดีอ่ะมันเรื่องมันไม่ค่อยงามอ่ะมันก็จะถูก อ่ามันเป็นแบบนี้ใช่ นี่เลยครับสิ่งที่น้องบ่าวมาอยู่เมืองไทยหลายหลายมือหลายปีนะครับแต่ว่ายังเอกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเป็นหยังนะครับคนไทยนะครับเรือเป็นแม่บ้านแม่เรือนเรือเป็นเล็กน้อยเขาคือไม่ใส่ผ้าถุงออกมาเดินข้างนอกเลยก็คือเป็นชุดไทยนี่ก็คือแบบว่า เป็นชุดที่ เป็นเอกลักษณ์อยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ ไม่ได้เห็นแบบง่ายๆนะครับต่อให้เราไปเห็นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นวัดหลังใช่ไหมเขาก็จะมีเป็นร้านให้เช่าหรือว่าเป็นชุดให้เช่าเป็นชุดไทยแบบนี้
อืม
เธอเคยใส่ไหมขณะเธอเป็นคนไทยอยากถามเหมือนกัน
โอ้ย ไม่เคยใส่ไปไหนเลย
ไม่เคยเลยครั้งหนึ่งเคยใส่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยในขาคนไทยนะ
เคยใส่แค่เป็นชุด ตอนนั้นรถที่โรงเรียนมีงานกีฬาสี
อ๋อ
จะใส่จะใส่แค่ที่โรงเรียนนั่นแหละ
ครับ
แบบว่าใส่ผ้าถุง
อ๋อ
ใส่ผ้าถุง
อ๋อ
ถือกระด้ง
อ๋อเอาแบบว่าแต่งตัวแบบสาวไทยเลยประมาณนี้เหรอ
<chuckles> เออ
อ๋อสิแบบว่าแต่งตัวออกชุดไทย
แล้วจะปัก เออ ปักดอก ปักอะไร
นานแล้วน่าจะนานแล้ว
ใช่ นานแล้ว
อ๋อก็เคยใส่อยู่แต่ว่าผมก็
แต่ว่าถ้า ถ้าแต่งแบบนั้น สมัยก่อนน่าจะ น่าจะใส่กัน เพราะว่า
อืม
อืม มัน มัน มันมีประวัติศาสตร์อยู่ที่ว่าเขาใส่ชุดไทยกัน
ครับ แล้ว เคยดูแต่หนังนั่นแหละว่าเคยเห็นแต่
ดูแต่หนังนั่นแหละ
ใช่เคยเห็นดูแต่หนังว่าเห็นแต่ อ่าเขาเขาใส่ผ้าถุงกันแต่ว่าคนรุ่นใหม่สมัยใหม่หรือว่าออกมาข้างนอกนี่คือเขาไม่ใส่กันอย่างผมเคยแบบเป็นคนลาวเนาะ ดูหนังปึ๊บนะครับก็คิดว่าคนไทยเขาก็ใส่ผ้าถุงใช้ชีวิตประจำวันแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นผ้าถุงแบบงามๆเหมือนแบบว่า อยู่ที่อ่าร้านที่เขาสุดเช่าอะไรแบบนี้เนาะจะจะจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยอย่างเหมือนคนลาวที่เขาใช้ชีวิตประจำวันน่ะ แต่ก็ยังเอะแปลกใจเหมือนกันตรงนี้แหละพอเรา ได้มาเห็นหรือว่าได้ศึกษาดูหรือว่าได้สังเกตดูนะครับก็ถือว่าเออมันมันไม่มีจริงๆนะทุกคนครับ
สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วก
ใช่สังคมมันเปลี่ยนไป็
วัฒนธรรมอะไร ถามว่าก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่แค่การแต่งกาย
แต่แต่แค่ว่าการการแต่งกายใช่
ใช่ จะมีผลิตแบบใหม่ ๆ มาเรื่อย
ครับผม
ๆ
คันว่าคันว่าใครใส่นะครับผมบอกเลยว่ามันจะดูเลนมาก คำว่าใครใส่หรือแต่งตัวออกมาแบบนี้นะอาจจะมีแบบว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือคนคนคนสมัยคนเก่า
<chuckles>
คนอายุเยอะซะหน่อยนะ อ่า แต่ว่าเขาจะชอบแต่งตัวแบบรุ่นเก่าๆมากกว่าใส่ผ้าถุงอะไรเงี้ยนะอ่าเขาจะไม่เน้นแบบแต่งตัวรุ่นใหม่ก็จะมีบ้างแต่ว่าจงผมเป็นคนลาวจะ
ใช่ รุ่นยาย
ไม่เห็น
ๆยังมีอยู่เลยตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ที่แบบว่าอยู่บ้านแล้วก็ใส่ผ้าถุง
มี อ่าใช่แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นบ่อยอาจจะมีอยู่นะครับอันนี้นะครับสิ่งสิ่งที่น้องเบานะครับได้มา อยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าได้สังเกตดูเป็นผู้หญิงนะครับหรือเป็นแม่บ้านแม่เรือนของคนไทยนะครับออกมาข้างนอกหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันแต่ก็เขาก็จะไม่เห็นใส่ผ้าถุงกันแล้วนะครับนี่แหละครับสิ่งที่คนลาวมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้เห็นนะครับ ของว่าคนลาวอ่ะเขาก็จะใส่เป็นผ้าถุงแบบใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับผมก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับดูครับบรรยากาศดีครับลมเย็นชุ่มชื้นมากทุกคนครับ
ง่วงนอนแล้ว
เออง่วงนอนนะทุกคนครับวันนี้นะครับที่ถ่ายคลิปตั้งถ่ายคลิปนี้ก็คือหยุดงานกันนะทุกคนครับ <laughs> ดีครับก็ใครรู้ยังไงนะครับก็สามารถเม้นหรือบอกผมได้นะครับเพราะว่า
เราก็ไม่รู้จริงหรอก
ก็ เราก็ไม่รู้จริงนะครับแต่ก็
อยากรู้
อยากรู้นะครับแล้วก็เคยรู้แต่ในละครนะครับก็คิดว่าคนไทยเขาก็ใส่ผ้าถุงแบบนั้นนะครับแล้วก็ยังใส่แบบใช้ชีวิตประจำวันนะครับแต่ที่จริงมันไม่ใช่พอเราเข้ามาอยู่เมืองไทยจริงๆนี่คือไม่มีแบบคนไทยเขาใส่ผ้าถุงกันเลยนะครับต่อให้เราจะเห็นจริงๆคือไปวัดดังๆหรือว่าอยุธยาหรือว่าเป็นวัดดังอยู่ในกรุงเทพ หรือเป็นร้านให้เช่านะครับ นี่เลยครับสิ่งที่ อ่าคนลาวหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ หรือว่าไม่เคยเห็นนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ก็สามารถเม้นหรือบอกน้องบ่าวเลยนะครับ ว่าคนไทยเขาอยู่จังไรอ่าการใช้ชีวิตการเป็นอยู่หรือว่าทันสมัยขึ้นว่ายุคสมัยนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเหมือนไม่เหมือนสมัยก่อนรุ่นแบบอยุธยานะครับ หรือว่า ล้านช้างล้านนาแบบนี้เนาะหรือว่าบ่มีหยังหลายทุกคนครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศดีมากทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีหรือสบายดีทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ